ต่อให้ดูตัวอย่างวิดีโอ gameplay มามากแค่ไหนก็ไม่เท่ากับการได้เล่นด้วยตัวเองนะครับสำหรับเกม Zenless Zone Zero ผมได้มีโอกาสเข้าไปเล่นในช่วงพรีวิวประมาณ ห้า ชั่วโมง บอกเลยว่าประทับใจมากๆ แม้จะเป็นเวอร์ชันทดสอบแต่มันก็สัมผัสได้นะครับว่าตัวเกมผ่านการเจียระไนและเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดี สมแล้วที่เกมนี้อยู่ภายใต้จักรวาลของ HoYoverse ที่ฝากผลงานเกมชื่อดังทั้ง Genshin Impact และ Honkai Star Rail เอาล่ะ The Moof ไปเจออะไรมาบ้างจากการเล่น Zenless Zone Zero วิดีโอนี้ผมมาเล่าสรุปให้ฟังกันครับ เรื่องราวของ Zenless Zone Zero นั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาอนาคต เมื่อโลกต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เกมเรียกว่าภัยพิบัติ Hollow Hollow คือมิติที่ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับกระบวนการแปรเปลี่ยนสภาพแวดล้อมตรงนั้น ความอันตรายของมิติ Hollow ก็คือโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ส่งผลทำให้เกิดเส้นทางที่ซับซ้อน ยากที่จะหาทางออก ประกอบกับภายในยังมีสสารอีเทอร์ที่ส่งผลเปลี่ยนแปลงร่างกายของมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า Ethereal Hollow จึงเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ผู้คนหวาดกลัว เมื่อไหร่ที่มันปรากฏนั่นคือสัญญาณอันตรายระดับสูงสุดกระทั่งมนุษย์เหลือเพียงเมืองนิวเอริดูที่เป็นปราการสุดท้าย พวกเขาก่อตั้งหน่วยงาน Hollow Investigative Association ขึ้นมา หรือว่า เอช ไอ เอ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติ Hollow ครับ ยังไงก็ตามมิติ Hollow นั้นเป็นแหล่งของทรัพยากร ขุมทรัพย์ และความลับที่เชื้อเชิญให้มนุษย์บางกลุ่ม บางคนต้องการเข้าไปสำรวจ ซึ่งนักสำรวจเหล่านี้เราจะรู้จักพวกเขาในชื่อ Hollow Raider หรือว่าบางครั้ง เราก็จะเรียกพวกเขาว่า Agent ซึ่งคณะตัวเอกที่มีสถานะดังกล่าวก็คือนิโคล แอนบี้ และบิลลี่ ภายใต้ชื่อกลุ่ม Cunning Hare การเข้าไปยัง Hollow จำเป็นต้องใช้แผนที่ด้วยนะครับซึ่งเกมจะเรียกแผนที่เหล่านี้ว่าแครอท แครอทคือการวาดเส้นทางเข้าออกโดยกลุ่มเจ้าหน้าที่ เอช ไอ เอ แต่ว่าแผนที่จะใช้ได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เพราะตามที่บอกไปนะครับว่าเส้นทางใน Hollow นั้นไม่แน่นอน มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ต่อให้เป็นนักสำรวจที่เชี่ยวชาญแค่ไหนก็สามารถหลงทางในนั้นได้ แครอทจะถูกบันทึกลงไปใน chip card แล้วก็ติดตั้งลงไปในหุ่นนำทางแบงบู ซึ่งโดยปกติแล้วแครอทจะเป็นทรัพย์สินของ เอช ไอ เอ แต่ว่าการที่มันเล็ดรอดออกมาถึงมือ Hollow Raider ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั้งนี้นอกจากแครอทมันยังมีผู้นำทางอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่แครอทด้วยนะครับ ซึ่งพวกเขาก็คือทีมเจาะระบบและวิเคราะห์ข้อมูลจากสถานการณ์จริง เป้าหมายก็เพื่อค้นหาเส้นทางเข้าออกแบบเรียลไทม์ ทีมนำทางเหล่านี้จะถูกเรียกว่า Proxy ซึ่งก็คือสองตัวเอกที่ผู้เล่นจะเข้าไปสวมบทบาทนั่นเอง พี่น้องคู่นี้จะมีชื่อว่าไวส์และเบลภายใต้ codename เฟทอน Zenless Zone Zero ก็จะมี setting ของเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับ โดยเรื่องราวจะตั้งต้นจากการที่ทีม Cunning Hare เข้าไปแย่งชิง Strong Box กล่องลี้ลับอันนึงที่แก๊ง Red Fang เข้าไปขโมยมาจากศูนย์วิจัยของทางการระหว่างหลบหนีพวกเขาถูกโจมตีจนหลุดเข้าไปในมิติ Hollow มีเพียงนิโคลที่รอดออกมาได้ เธอจึงมาขอความช่วยเหลือจากไวส์และเบล นำไปสู่ภารกิจช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกและกอบกู้ Strong Box อันนั้นกลับมา พร้อมกับความลับที่ซ่อนอยู่ภายในกล่อง เกี่ยวกับการนำเสนอเนื้อเรื่องของ Zenless Zone Zero นั้นใช้วิธีการเล่าที่ผสมผสาน สาม แบบ ระหว่างฉากพูดคุยของตัวละครในช่วงที่เรารับภารกิจ การ์ตูนแบ่งช่องที่มีคำบรรยายแปลไทยพร้อมกับเสียงพากย์และสุดท้ายก็คือ cutscene เท่ๆให้เราได้ดูชม ส่วนตัวนั้นผมเคยเจอเกมที่นำเสนอเป็นช่องการ์ตูนแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงผมเฉยๆกับการนำเสนอแบบนี้ครับ แต่พอมันมีซับภาษาไทยกลายเป็นว่า การเล่าแบบการอ่านการ์ตูนของ Zenless Zone Zero มันพิเศษขึ้นมาเลย feeling มันจะเหมือนอ่านการ์ตูนที่มีเสียงพากย์ข้อดีที่ผมได้จากการเล่าแบบนี้เลยก็คือคุณผู้ชมสามารถฝึกฟังเสียงพากย์ก่อนแล้วค่อยมาดูคำอ่านว่าเราเข้าใจถูกต้องหรือเปล่า อย่างผมเลือกเล่นเป็นเสียงภาษาอังกฤษก็ได้ฝึก skill การฟังไปในตัวโคตรดีเลยคุณผู้ชมครับ
You can make fun of me all you want after you help me deal with this crisis. Please, Legendary Proxy Phaethon.
เรื่องราวยังบอกเล่าผ่านฟอรัมในเกมที่เรียกว่า Internaut มันจะให้อารมณ์เหมือนกับการอ่านเว็บบอร์ดที่จะมีคนโพสต์แล้วก็คนคอมเมนต์ ยกตัวอย่างข้อมูลเรื่องแครอทที่ผมเอามาเล่าคุณผู้ชม ผมก็จะได้จากการเข้าไปอ่านใน Internaut เนี่ยแหละครับ ซึ่งในโพสต์ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆในเกมด้วย รวมทั้งภารกิจ side quest บางอันก็จะได้จากโพสต์ในนี้ ที่เจ๋งก็คือเขาจะใส่ภาพ artwork สวยๆเข้ามาสร้างสีสันให้กับโพสต์นั้นๆอีกด้วยครับ ฉะนั้นโดยสรุปเกี่ยวกับการนำเสนอในเรื่องผมชอบมากครับ Zenless Zone Zero มีวิธีเล่าหลายๆแบบทำให้เราไม่เบื่อไม่จำเจ หรือว่าจะเป็นการแปลไทยก็แปลออกมาได้ดี HoYoverse นิยามเกมนี้เป็น Urban Fantasy Action อาร์ พี จี ที่มีระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วดุเดือดสะใจ ระบบการต่อสู้จะมีความเป็น Hack and Slash เข้ามาด้วยครับทว่าใน part ของการสวมบทบาทก็จะมาในรูปแบบของการเลือกตอบคำถามในโหมดเนื้อเรื่อง การเลือกเส้นทางไปต่อในโหมดตาราง หรือว่าการตัดสินใจทำบางสิ่งเมื่อถึงจุดที่เป็นแลนด์มาร์ค และก็ระบบการพัฒนาตัวละคร จากประสบการณ์ ห้า ชั่วโมงของผม ผมมองว่าระบบการเล่นของ Zenless Zone Zero แบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆตามนี้ครับ องค์ประกอบในส่วนของการต่อสู้จะเป็นจุดชูโรงของเกมนี้ ผู้เล่นในฐานะ Proxy จะต้องเลือก agent สาม คนให้เข้าสู่ดินแดน Hollow เพื่อปฏิบัติภารกิจ ทั้งใน Story Quest และการร้องขอที่เป็น mission รอง เมื่อเข้าสู่ฉากต่อสู้ กลไกการควบคุมก็จะประกอบด้วยการโจมตีปกติ ที่จะมีฟังก์ชันสะสมพลังงานสำหรับชาร์จสกิลพิเศษ คือต้องบอกว่าในสถานะปกติ เราก็สามารถโจมตีด้วยสกิลพิเศษได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเกจสกิลพิเศษเต็ม การใช้ทักษะนี้จะเปลี่ยนไป ซึ่งเกมจะเรียกว่าสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ที่มีอานุภาพรุนแรงกว่าปกติการทำ combo ด้วยการใช้สกิลพิเศษและสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ บ่อยๆ จะทำให้ศัตรูเกิดสถานะ Daze หรือว่าการหยุดชะงักชั่วคราวครับ ศัตรูที่หยุดชะงักจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถกดใช้ระบบสกิลต่อเนื่อง ซึ่งก็คือการสลับให้ตัวละครในทีมที่เหลือออกมาโจมตีด้วยท่าการโจมตีพิเศษ การโจมตีศัตรูยังช่วยเพิ่ม Decibel Rating ที่สังเกตได้จากบริเวณ User Interface ฝั่งซ้ายบนของจอด้วย เมื่อ Decibel Rating เพิ่มจนถึง สามพัน ก็จะเป็นการปลดล็อก Ultimate Skill ผู้เล่นสามารถเลือกใช้ท่าไม้ตายจากตัวละครคนใดคนหนึ่งในทีมได้หนึ่งครั้ง ซึ่งฉากการใช้ท่าไม้ตายก็ต้องบอกสั้นๆกับคุณผู้ชมเลยครับว่าโคตรเท่
Pincher maneuver.
Leave the last one to me! Starlight, shine bright!
ในฝั่งของการป้องกัน ผู้เล่นจะสามารถกด Dash เพื่อหลบ ซึ่งถ้ากดได้ถูกจังหวะ Perfect Dash ก็จะเกิดสภาวะ Slow Time ขึ้นมาแป๊บหนึ่งเพื่อให้เราได้โจมตีตอบโต้ศัตรู การป้องกันในส่วนที่ สอง ก็คือระบบ support สมบูรณ์ครับ มันจะเป็นการกดสลับตัวละครในตอนที่แสงสีทองปรากฏบนตัวศัตรู ก่อนที่พวกมันจะโจมตี ถ้าคุณผู้ชมกดทัน ตัวละครในทีมอีกคนจะออกมาแทน พร้อมกับเกิดสภาวะ Slow Time เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถโจมตีตอบโต้ศัตรู ความเท่ของระบบนี้ก็คือการเคลื่อนที่ของมุมกล้องในตอนที่สลับก็สร้างอรรถรสในการเล่นได้ดีมากเลยเลยครับ
An opening.
Let's clear them out!
Locked on target.
การโจมตียังใช้ combo ระหว่างปุ่ม dash แล้วกดโจมตีได้ด้วย หรือว่า agent บางคนก็สามารถกดปุ่ม skill ค้างไว้เพื่อสร้างการโจมตีเฉพาะตัวขึ้นมา ศัตรูจะเริ่มท้าทายขึ้นเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆครับ ผู้เล่นจะต้องตอบสนองต่อการโจมตีที่เข้ามาให้เหมาะสม เช่นการโจมตีด้วยสัญญาณเตือนแสงสีทอง เราอาจจะใช้การ dash หลบหรือว่าจะกดสลับเพื่อรับมือก็ได้ แต่ถ้าว่าการโจมตีด้วยออร่าสีแดง เราจะต้องใช้การ dash เท่านั้น ในบางสถานการณ์ที่ศัตรูอยู่ในมุมอับสายตา ผู้เล่นก็จะต้องอาศัยลูกศรแจ้งเตือนเพื่อดูว่าศัตรูกำลังโจมตีเข้ามาแล้วยัง ฉากต่อสู้จะจบลงเมื่อเรากำจัดศัตรูจนหมด เผชิญหน้าเอาชนะบอส หรือว่าทำภารกิจคุ้มกันสำเร็จ จากนั้นเกมก็จะสรุปผลความท้าทายให้นะครับว่าเราทำเงื่อนไขอะไรสำเร็จไปบ้าง เกี่ยวกับระบบต่อสู้ก็จะประมาณนี้ครับ Visual Array Board หรือว่าเรียกสั้นๆว่าบอร์ดคือการออกแบบระบบเกมที่สร้างสรรค์มากๆ ผมชอบตั้งแต่การนำเสนอ Art Direction แล้วนะครับ ทีมพัฒนาเขาจะจำลองตารางเดินอันนี้ออกมาเป็นเหมือนจอทีวีเยอะๆเรียงกัน โดยที่มาของบอร์ดเหล่านี้ก็จะสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องด้วย ตัวเอกที่รับบทเป็น Proxy จะทำการเชื่อมต่อกับ Bangboo ด้วยระบบ Hollow Deep Dive System หรือว่า เอช ดี ดี เมื่อเข้าสู่อาณาเขต Hollow เกมจะจำลอง location ภายในด้วย Visual Array Board ที่มีลักษณะเป็นทีวีจำนวนมากเรียงต่อกัน ทีวีแต่ละอันจะทำหน้าที่เป็นช่องเดินครับ ซึ่งเราสามารถเดินได้อย่างอิสระเลย จะไม่ได้มีแต้มในการเดินหรือว่าระบบ Turn Based มาตีกรอบ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการเดินบนตารางแบบเรียลไทม์ ความพิเศษและความสนุกของบอร์ดจะเกิดจากส่วนผสมต่างๆ ตามนี้ครับ รายละเอียดของช่องแต่ละช่องจะไม่เหมือนกัน เช่นช่องที่แสดงสถานะสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่จะส่งผลเมื่อเราเดินผ่าน ช่องที่เป็นภัยคุกคามตั้งแต่การลด Health Point ช่องที่มีศัตรูรออยู่ ซึ่งจะเป็นการตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้ ช่องทรัพยากรประกอบด้วยเงินเดนนี่ที่เอาออกมาใช้ใน New Eridu ได้ เหรียญเฟืองที่ใช้ภายใน Hollow เท่านั้น ช่องพิกัดตำแหน่งสังเกตการณ์เพื่อใช้เปิดเส้นทางเพิ่ม หรือว่าใช้สำหรับทำ quest ช่องตำแหน่งฟื้นฟูเลือดให้กับ agent ในทีม ช่อง Hollow Visitor หรือก็คือ เอ็น พี ซี คนอื่นๆที่เข้ามาสำรวจในพื้นที่อันตรายแบบนี้เหมือนกับเรา และช่องที่เป็นกลไกที่นำไปสู่การเล่นบนแนวทางของการแก้ puzzle ในหลากหลายรูปแบบ ถ้านับจากที่ผมเล่นนะครับ puzzle ที่เจอก็จะมีทั้งการดันแท่นไปวางบนช่องที่เป็นสวิตช์เพื่อเปิดหรือว่าปิดกลไก puzzle ที่เราจำสีบนตารางแล้วมาตอบคำถาม puzzle ที่ผสมผสานกับฟังก์ชัน skill ของ Bangboo เพื่อให้เราลงลึกไปยังตารางทางเดินที่อยู่ลึกลงไป หรือว่าการสำรวจไปทั่วๆเพื่อสะสมเหรียญเฟืองที่จะเอามาใช้ปลดล็อกช่องทางเดินที่ถูกปิดเอาไว้ บอร์ดจะมีเป้าหมายปลายทางให้กับเรานะครับ ซึ่งถ้าไปถึงก็จะเป็นการจบ quest นั้นๆ แน่นอนว่ามันจะมีการตัดสลับเข้าสู่ฉากต่อสู้ควบคู่กันไป ประสบการณ์ที่ได้ก็จะเหมือนเราได้ลงไปยัง Hollow จริงๆ แต่ด้วยสถานะของการเป็น proxy ที่บัญชาการมาจากฝั่งโลกมนุษย์ การนำเสนอผ่านรูปแบบตารางแบบนี้ก็เป็นไอเดียที่แปลกใหม่และก็เฉียบขาดมากๆ ผมสามารถการันตีให้ได้เลยว่าการเล่นในฉาก Visual Array Board นั้นสนุกไม่แพ้ฉากต่อสู้เลยครับ ยกตัวอย่างมันจะมีภารกิจหนึ่งที่ให้เราสับกลไกเพื่อเบี่ยงเบนเส้นทางรถไฟ ทีมพัฒนาเขาก็ปรับรูปแบบการเล่นให้มาอยู่ในโครงสร้างของบอร์ดแทน ผู้เล่นก็จะต้องไขปริศนากลไกเพื่อสับสวิตช์ให้ได้ทั้งหมดทว่าความท้าทายก็คือการเข้าถึงสวิตช์บางอันจะมีอุปสรรคขวางทางอยู่ ซึ่งก็จะมาในรูปแบบของศัตรู และก็ puzzle ที่เราจะต้องทำความเข้าใจ องค์ประกอบหลักอันที่ สาม ของ Zenless Zone Zero ก็คือ New Eridu เมืองแห่งนี้จะมีลักษณะเป็นโลกเปิดขนาดย่อมที่ให้ผู้เล่นได้ออกไปสำรวจ เพื่อไปเจอกับ เอ็น พี ซี คนอื่นๆ แล้วก็กิจกรรมมากมายครับ เท่าที่ผมเจอก็จะมี เอ็น พี ซี ที่มอบ quest คำขอใหม่ๆให้เราได้ทำ หรือว่าบางครั้งก็จะมาในรูปแบบของการส่ง message มาทางโทรศัพท์มือถือ ร้านบะหมี่จะเป็นสถานที่ที่เราเข้าไปนั่งกินเพื่อรับ buff จากบะหมี่เมนูต่างๆ ร้านสำหรับพัฒนาแบงบูที่จะติดตามไปช่วยเราต่อสู้ด้วยอีกแรง ซึ่งเมื่อคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆนะครับผู้เล่นจะปลดล็อกแบงบูแบบใหม่ที่จะมีค่าพลังพื้นฐานและก็หน้าตาไม่เหมือนกัน การพัฒนาตัวละครเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราต่อสู้ได้ง่ายขึ้น ร้านวิดีโอเกม God Finger จะมาพร้อมกับตู้มินิเกมให้เราได้เล่น ตอนที่ผมเข้าไปทดสอบก็จะมีเกมงู Snake Duel ที่จะมีเป้าหมายให้เราเป็นงูที่ยาวที่สุดให้ได้ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที กฎก็คืองูที่วิ่งชนงูตัวอื่นจะเกิดใหม่ใน ห้า วินาที แล้วก็ยังมีฟังก์ชันกดเร่งความเร็วได้ด้วยครับ กับอีกเกมก็คือ Soul Hound สาม ที่จะให้ผู้เล่นเล่นเป็นสุนัขขุดเจาะ ยิ่งลงลึกและเก็บทรัพยากรได้มากเท่าไหร่ก็จะได้คะแนนเยอะตาม ความพิเศษของมินิเกมเหล่านี้ก็คือมันจะมีบททดสอบให้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำสำเร็จเกมก็จะมีรางวัลเป็นทรัพยากรให้เราไปพัฒนาทีม agent ของเรากันต่อไป เกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครก็จะใช้หลักการเดียวกับเกมก่อนๆของ HoYoverse เลยครับ เราจะต้องใช้ไอเทมอัพเลเวลมาเพิ่มความสามารถให้กับ agent ของเรา ซึ่งนอกจากระบบเลเวลเรายังมีการติดตั้ง W Engine เพื่อยกระดับพลังในอีกช่องทางหนึ่งได้ด้วย การทำภารกิจต่างๆ ก็จะต้องใช้จำนวนแบตเตอรี่ในการเข้าสู่ Hollow ซึ่งเราสามารถเติมแบตได้จากการดื่มกาแฟจากร้านกาแฟที่อยู่ในเมือง บูธหนังสือพิมพ์ก็จะมีข่าวสถานการณ์ปัจจุบันของเมืองณเวลานั้นให้อ่าน แล้วก็ยังมีมินิเกมขูดบัตรชิงโชคเพื่อรับรางวัลได้ด้วยครับ เกมยังรองรับฟีเจอร์การถ่ายภาพ และเนื่องด้วย สอง พี่น้องตัวเอกมีร้านเช่าวิดีโอเป็นฉากหน้า เกมก็เลยใส่ระบบบริหารร้านเข้ามาด้วย ผู้เล่นจะสามารถเลือกพนักงาน แล้วก็หนังแนะนำที่ได้รับความนิยมในตอนนั้นมานำเสนอลูกค้า การมีระบบร้านเช่าก็เพื่อช่วยเติมเงินเดนนี่ให้กับเราแบบรายชั่วโมงนั่นเองครับ ก่อนจะสรุปก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าตัวเกมที่ผมได้เข้าไปทดสอบยังเป็นเวอร์ชัน beta นะ แล้วผมใช้เวลาในการเล่นไปแค่ประมาณ ห้า ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถ้าเอาตามจริงก็คือผมอยากเล่นเยอะกว่านี้นะ แต่พอเล่นแล้วชอบก็ไม่อยากเล่นไปไกลมาก รอไว้เล่นตอนเซิร์ฟเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการไปเลยดีกว่า ทีนี้ความประทับใจของผมจากการเล่นเกมนี้ก็จะประกอบด้วยระบบต่อสู้ที่ลื่นไหลมากๆ ตอนแรกก็คิดว่าจะน่าเบื่อหรือเปล่า เพราะว่าพอเราเล่นไปถึงช่วงที่มี skill การสลับตัวละคร เปิดระบบท่าไม้ตาย การได้สู้กับศัตรูที่ยากขึ้น ได้ทดลองใช้ตัวละครใหม่ๆ มันก็ทำให้เรายังเกาะติดกับเกมไปได้เรื่อยๆ แบบไม่เบื่อ นอกจากนั้นเกมก็จะมีตัดสลับมาให้เราได้เล่นในฉากตารางที่มีรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไป หรือว่าจะเป็นฉากในเมืองที่มีมินิเกมและ quest รองให้เราได้เล่นเพิ่มเติมอีก Zenless Zone Zero จึงเป็นเกม Free to Play ที่มอบประสบการณ์การเล่นที่ดีและหลากหลายให้กับผู้เล่นครับ เพลงประกอบไพเราะ art style มีเอกลักษณ์ ซึ่งเกมนี้จะรองรับทั้ง พี ซี และก็โทรศัพท์มือถือ โดยณตอนนี้ทาง HoYoverse ได้เปิดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในเวอร์ชันภาษาไทยแล้วนะครับ อีกทั้งยังเปิดให้ผู้เล่นที่สนใจสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ส่วนกำหนดการที่จะเปิดให้บริการก็จะเป็นปีหน้า วันเวลาที่แน่ชัดยังไม่มีระบุ แต่ว่าคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆของเกมได้จากทางเว็บไซต์ของ Zenless Zone Zero ได้เลยครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ